โอ้ยอยู่เป็นร้อยนะ
อันนี้ 92 ค่ะ
อยู่ 92
ค่ะ
อยู่บ้านนี้เหรอ
ค่ะ
เหรอขอให้สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ แล้วก็อายุยืนยาวนะจ๊ะลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
มานั่งรอนายกตั้งนานแล้วค่ะ
โอ้
ตั้งแต่เที่ยงแล้วค่ะ ไม่ยอม
เดี๋ยวไม่สบายนะเดี๋ยวไม่สบายนะเดี๋ยว
ใครมาให้ใครมาให้
ใครพามา
ใครพามา
สอสอเขาอยากให้ยกมา
นี่สสนี่ญาติกันเลย
จริงป่ะ
ถ่ายรูปนี่ญาติทั้งนั้นแหละเนี่ย
ครับ
ไปทิ้งกันนะ
อยู่ซอยนี้ครับ
ยังไงก็ไปทิ้งกันนะ
ครับขอบคุณครับ
อย่าประมาทอย่าประมาท อ๋อ นี่ทำว่าแม่อะไร แม่เล็ก บ้าน คนพูดฟัง แล้วขายหมดไหม เดี๋ยวพอโควิดดีขึ้นคนจะออกมามากขึ้น แล้วก็กลัวโควิดได้ผลิตน้อยลงหน่อยนะ ต่อไปก็ส่งค้าขายออนไลน์
ลุงตู่
สวัสดีด้วย
รักลุงตู่ไหมครับ รักลุงตู่ไหมครับ รักลุงตู่ไหมครับ
วันยังรักท่านเยอะนะคะ
ต้นยางไม่เหรอ
เชิญครับถ่ายเลยมาเดี๋ยว
แล้วมีเปลี่ยนสีไหม
สีอะไรคะ
เปล่าต้นยางมันสีดีอยู่แล้ว
รักลุงตู่ค่ะ
จ้ะ
เจ๊จันรักลุงตู่เปล่า
รักสิคะ
ดัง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 
รักลุงตู่ค่ะ
จ้า อ่ะคนละคนกันเมื่อกี้ ได้
อีรักลุงตู่เปล่าอี
ไอ้
รักไหม
ไอ้รักไหม
เขาไม่ได้ยิน
ไอ้รักด้วยใจอยู่แล้วบอก ดูสายตาก็รู้
อ่ะแล้วเป็นระยะห่างเดี๋ยวนะคะ เฮ้ยมา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
ได้
พี่เว้นระยะนิดนึงนะขออนุญาต
รักพลเรือนตำรวจทหารก็ทำงานให้เราใช่ไหม
ผมถ่ายที่หน้าร้าน
เดี๋ยวก็ดีขึ้น
รักลุงตู่ไหมครับ
ลุงตู่
โอ้โหพระอะไรเนี่ย กำแพงนะ
ไม่ฮะ30 ทัศ
อ๋อบารมี30
นั่งนอนยืนไม่อด ลุงตู่ไม่อด
ไม่อดใช่ไหม ที่ไม่อดเลยใช่ไหม
ฮะฉีดยาแล้ว1 เข็ม
แต่อย่างอื่นก็อยู่ได้
อยู่ได้ครับ
ไม่อด
ไม่อด
โอเคไม่อดเลยนะ
แน่นอน
แล้วลุงเหลืองรักลุงตู่เปล่า
รักครับ
ครับชื่ออะไรชาย
มองกล้องนะครับมองกล้องนะครับเว้นระยะห่างนิดนึง
คนนี้เหรอ
โอเคครับขอบคุณครับ
เนี่ยไปปรับปรุงนี้ขึ้นไปเรื่อยมันครับแล้วไปขายออนไลน์ก็เปล่า
ขายครับ
สสเข้ามายืน โอเคครับขอบคุณครับ
หล่อไหมหล่อไหม
เชิญเชิญเชิญ
ขนมถั่ว ได้โอ้ยเดี๋ยวกินกันของแน่เหรอ อายุยืนยาวอยู่เป็น100 ปีนะ อยู่100 ปี รัก แล้วทุกคนต่างคนต่างรักกันนะรักทั้งหมดคนเรียนตำรวจทหารก็ทำงานให้เราครับอะไรก็เชื่อฟัง
ขออนุญาตนะครับเปิดทางนิดนึงครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
อำเภอแพยางและชาวจังหวัดเพชรบุรีขอขอบคุณท่านนายกมากครับ พวกผมได้รับเงินเยียวยาเรียบร้อยแล้วครับ
จ้าก็ ต้องขอบคุณนะ เรื่องของกระทรวงแรงงานก็มาสสสเสก็ช่วยกันขอกันมา
ขออนุญาตสื่อถอยหลังมานะครับเปิดทางกว้างๆนิดนึงให้สื่อได้ถ่ายภาพนะครับด้านหลังขอเปิดทางนิดนึงนะ
หลังนี้นะครับจะได้ภาพนะครับขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตมองกล้องด้านกลางนะครับ1 2 3ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตครับนายกนายกสู้สู้นายกสู้สู้
โอเค
นายกสู้สู้ครับ
สู้ เป็น
สื่อมาด้านกลางเลยครับสื่อมาด้านกลางเลยมา
น้ำตีบัตรไทยพี่อ๊อฟ นี่พี่เธอ โอเคมองกล้องนะครับ เพชรบุรีครับมาเป็นกำลังใจให้นายก เพชรบุรีสู้สู้ เพชรบุรีสู้สู้ ท่ายางสู้สู้ สู้ไปด้วยกัน นายกสู้สู้เอาพระไปเลยฮะ เอาพระมาปกป้องคุ้มครองพวกเรานะครับของนายกของรัฐบาลนะอยู่กัน ช่วยกันทำต่อไปให้ได้นะจ๊ะ ว่าจะไปอัดกรอบห้อยคอไหวไหมเนี่ย ขอบคุณเมื่อยแล้ว
เดินสันเจ้าเลยฮะเขาสันเจ้าเลยฮะ
ตัวนึงลบไม่ได้
ขออนุญาตกับพี่ขยับ
เงาเงา
ด้านหน้านิดนึงนะถ่ายภาพเลยนะครับถ่าย มาด้านหน้าเลยครับสื่อ พ่อสาธิตครับ พ่อสาธิต
อ้าว
พ่อสอ
พ่อ
ขออนุญาตถ่ายภาพลงไปเลยนะครับ
มา
ขออนุญาตมองกล้องนะครับ มองกล้องด้านกลาง1 2 3
เข้าใจไหม
ท่านอธิษฐานอะไรคะ
ขอให้ประเทศชาติปลอดภัยทำงานสำเร็จ ครั้งนี้ก็เพื่อแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนให้ยั่งยืนนะ เราจะต้องแก้ปัญหาเป็นแพทเทิร์นที่ต่อกันไปเข้าใจไหมแก้ปัญหาแบบเดิมก็ได้แบบเดิม มันยากตรงนี้แหละ แต่ผมจะทำให้ ตรงไหน ก็ยังโอเคนะคุณนะ เรียนถูกเยอะเลยทั้งหมด
นายกคะ
จ้าดูแล
มีไม้ไหม
ดูแลให้ดีลูก
มีลำโพงไหม
อ๋อ77ที่ร้อยอยู่สาวอยู่เท่าไหร่ แน่แน่ แล้วขายหมดไหมเนี่ย
อยู่เนี่ย
อยู่นี่เหรอ ครับเดี๋ยวเราต่อได้ อ๋อเอาเหมาไป